เช้านี้ที่กรุงฮานอย เมืองหลวงของประเทศเวียดนาม ไปเที่ยวชมวัดที่มีสถาปัตยกรรมจีนโบราณของฮานอย และไปเที่ยวโบสถ์เซนต์โจเซฟที่สร้างในสมัยฝรั่งเศสเข้ามายึดครองเวียดนาม และชมบรรยากาศทะเลสาบคืนดาบพร้อมทั้งวิถีชีวิตของคนฮานอย ไปด้วยกันเลยครับทุกคน
ไทยทั้งนั้นเลย เอาครับมีแซงครับมีแซงครับนี่
เช้านี้เราอยู่ที่ซาปานะคะ อากาศก็เย็นๆค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ เมืองซาปา แต่เราพักที่อะไรนะ ซาปากรีน เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางแล้วนะคะ เช้านี้เราจะเที่ยวไประหว่างทางแต่คืนนี้เราจะพักที่ฮานอยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ช่วยกันกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เรามาเริ่มกันที่วัดเฉินกัวกันเลยนะครับ เป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองฮานอยของเวียดนามนะครับ ติดกับทะเลสาบทางด้านตะวันตกของเมืองฮานอย สร้างด้วยสถาปัตยกรรมจีนโบราณนะครับ มีความร่มรื่นและบรรยากาศดีมาก จึงเป็นวัดแรก ๆ เลยนะครับ ที่นักท่องเที่ยวจะมาชื่นชม ความงามและมีจิตศรัทธาในพุทธศาสนานะครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
วัดนี้ก็จะมีเจดีย์สำคัญและเก่าแก่ของชาวเวียดนามนะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 เลยครับ นี่ที่เราเห็นนี่ก็คือต้นโพนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเวียนทักษิณาวัดตรงต้นโพนี้ก่อนกันนะครับ สัก 3 รอบเพื่อเป็นสิริมงคล
เติม3 รอบก่อน
ยังไม่ครบ
กลับไปโชคดีนะครับ สมบัติ เข้าไปไหว้ข้างในกัน เราจะเข้าไปไหว้พระเจดีย์ตรงนี้นะครับ นี่คือเจดีย์ เดี๋ยว
และนี่ก็คือเจดีย์ที่เก่าแก่ที่เรากล่าวไว้ในข้างต้นนะครับ ที่สร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 โดยการสร้างเจดีย์แห่งนี้นะครับ จะใช้ศิลปะที่มีการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างสถาปัตยกรรมจีน และสถาปัตยกรรมเวียดนาม มีความสูง 15 เมตร มีทั้งหมด 11 ชั้นนะครับ และแต่ละชั้นจะมีลักษณะเหมือนกัน จากชั้นล่างถึงชั้นบน ต่างกันเพียงจะมีขนาดเล็กลงตามความสูงนะครับ ยิ่งสูงยิ่งเล็กลง ที่ช่องหน้าต่างของแต่ละชั้นเนี่ยจะประดิษฐานประติมากรรมของพุทธรูปอมิตาพุทธเจ้า ตามความเชื่อของพุทธมหายาน ซึ่งมองเห็นด้านนอกเลยนะฮะ ได้เห็นเด่นชัดมากๆ ตัวเจดีย์นี้ก็ก่อสร้างโดยอิฐสีแดง โชว์ให้เห็นการซ้อนกันของอิฐเลยนะครับ ภายในเจดีย์จะมีการจารึกประวัติความเป็นมาของเจดีย์และพระศรีสักยมุนีปางปรินิพพานที่ทำด้วยทองคำด้วยครับ ต่อไปก็เป็นโบสถ์เซนต์โจเซฟนะครับ ตั้งใกล้กับทะเลสาบ สร้างขึ้นสมัยศตวรรษที่ 19 สมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามายึดครองเวียดนามนะครับ โบสถ์แห่งนี้มีต้นแบบมาจากโบสถ์วิหารนอตรดัมในกรุงปารีส ปัจจุบันเป็นศูนย์รวมของชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในกรุงฮานอย ประเทศเวียดนามนะครับ
ทางโน้นไป
ตอนนี้ผมจะพาทุกท่านไป36สายนะครับผมเป็นตลาดเก่าแก่ที่เมืองหลวงฮานอย ความหมายอะครับ
ตำนาน
คือจริงๆคือแบบว่าจริง
ตลาดทะเลสาบคืนดาบนะครับ
ๆ นะครับผมไม่ใช่แบบว่า คือแบบว่าจริง ๆ เลยนะ คือ
เออ
ปกติแต่ก่อนอ่ะมันมีกษัตริย์นี้น้ำเดเขาจะข้ามไปศาลเจ้างกเซินเขาจะนั่งเรือข้ามเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าศาลเจ้างกเซินอยู่ที่ไหน
อา
พอนั่งเรือเวลาเขานั่งอยู่บนเรือ แล้วจะมีตัวเต่าแต่คนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะตัวเต่าถ้าตัวใหญ่อะ
เต่ายักษ์
เขาเรียกอะไรไม่ใช่เต่าใช่ไหมถ้าเป็นเหมือนแบบเต่าเลยแต่ตัวใหญ่มากเลยเป็น100 กิโลเลยครับ
อ๋อ นั่นแหละเต่า
เป็นเต่าใช่ไหมครับผมแล้วก็ไม่รู้จะเอาดาบจากไหน
ใช่ครับ อือฮึ
แล้วเขาก็เอาในปากเขา แล้วก็ไปขึ้นให้กับกษัตริย์คนนั้น แล้วก็กษัตริย์คนนั้นจะเอาดาบนั้นเก็บไว้หลังจากนั้นเขาก็เรียกว่า
ทะเล
ทะเลสาบคืนดาบ
อ๋อ
ทะเลสาบคืนดาบอ๋อ
อ๋อ
นี่คือประวัติความเป็นมาของทะเลสาบคืนดาบ
นี่ศาลเจ้างกเซินนะครับผมเดี๋ยวชี้ให้ดู
และนี่ก็คือหอคอยเต่านะครับ ซึ่งอยู่ใจกลางทะเลสาบคืนดาบเลยนะครับ
ถ้าช่วงเดือนนี้นะครับผมกลางคืนอยู่ประมาณ25องศา
อ๋อก็ยังเย็นก็ยัง
ยังสบายอยู่กลางคืนสบายอยู่แต่
นี่นะครับทะเลสาบคืนดาบ
ถ้ากลางวันมันก็จริงๆ
เมื่อสักครู่นี้ก็คือทะเลสาบคืนดาบนะครับ เดี๋ยวเราจะไป
ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่ไหนนะคะ
ผมจะพาไปจุดนัดพบตรงจุดนัดพบเป็น
โรงละครหุ่น
โรงละครหุ่นกระบอกน้ำแต่เวลาก่อนโควิด
โรงละครหุ่น
ถ้ามาเป็นทัวร์นะผมลูกค้ามาเป็นทัวร์ มันมีโปรแกรมไหนแล้วก็มีดูละครหุ่นกระบอก แต่หลังจากโควิดแล้วไม่มี เพราะว่าทำไมไม่มีหนึ่งก็คือเขาไปดูไม่ทัน
อ่า
แล้วก็ไม่สนุกด้วยจริงๆแล้วก็เข้าเปิดแอร์เย็นมากเข้าไปดูได้ประมาณ5 นาทีเองแล้วก็หลับ
<laughs> ท้าทายมากนะครับ มีไฟเขียวแล้วก็ถ่ายรูปกันเยี่ยมมากจริง ส่วนเราเองเราก็อดไม่ได้ เอามั่งจี
นี้เราจะชมเมืองถนน
ไปถนน36สายกันครับ
ค่ะ เรานั่ง สามล้อนะคะ
สามล้อที่
สามล้อถีบ
เหมือนครั้งที่เราไปเวดานังนะอันนั้นชมรอบเมือง อันนี้ชมรอบตลาด36สายนะครับ
ค่ะงั้นชมไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บ
ครับ
ภาพสวยๆไปัฝากนะคะ
คร บ ครับ บ๊ายบายคนขับด้วย แยกวัดใจนะครับ ดูนะครับ นี่เราจะเลี้ยวทางนี้ ภาพเมืองสภาพเมืองของฮานอย
ไม่ใช่สิ ใช่ฮานอย
ใช่ เป็นสภาพเมืองเก่าเลยนะครับ เนี่ย เมืองเก่า
ความเป็นอยู่ของคนที่นี่เขานะคะ
เมืองเก่าดั้งเดิมเลยนะครับ ก็มีน่าจะ adapt ตึกบ้างบางส่วน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น
มีร้านอาหาร
ตึกยังเดิมๆอยู่
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นร้าน coffee เยอะมากที่นี่ ค่ะ
อ่า
เรามาชมเมืองกันนะคะเมือง ฮานอยค่ะตอนนี้
ต้องขอโทษนะครับ เสียงอาจจะตะกุกตะกักเพราะเราไม่ได้ใส่ไมค์กันเลย
ค่ะ เพราะว่าอากาศกำลังดีเลยนะคะ
เจ้าหญิงเจ้าชาย
อากาศกำลังดีเลยนะคะตอนนี้ไม่ร้อนมากค่ะ
กำลังเลี้ยวไปอีกละ นี่ โอ้โห เมืองฮานอยจริงๆนี่ก็ไม่ได้เล็กนะ แต่เขาไม่อนุญาตให้รถใหญ่เข้ามา ดีอะสภาพเขาใช้ได้นะ
กว้างขวางมากเลยนะ
ใช่ เราก็30 นาทีนี่ก็โอเคแหละ
โอ้ไม่ทันละ
บังอีก โดน นี่ตัวเมืองนะครับดูนะสภาพ อันนี้ไหนร้านขายยาของเขา
ใช่ร้านขายยา
นี่ ฟาร์มาซีของเขา <laughs> นี่
เป็นร้านที่เล็กมากที่นี่เขาจะเล็ก
ตัวเมืองเขาดูเล็กเล็กดูตะมุตะมิดีอ่ะ แต่เราจะเข้าทางนี้แล้วนะครับ เนี่ย ผมว่ามันน่าจะมากกว่า36สายนะน่าจะเป็นร้อยๆสาย
เสียงแตรจะแบบดัง ตลอด
รถเขานี่เขาจริงๆนะเขาซื้อมาคุ้มค่า เมืองไทยเนี่ยโอ้โหจะบีบสักแตะเนี่ยเหมือนทำมาจากเพชร ของเขานี่บีบโอ้โหคุ้มค่ารถเลยล่ะ เมืองเขาตะมุตะมิมาก โอ้กระเทือนนิดน้อย นี่ดูครับตึกเขานี่ อันนี้ตึกเก่านะครับ แล้วก็อะแดปใหม่ สวยเลย
ในร้านค้าเขาจะเยอะมากกว่าที่
นี่
ซาปานะคะ เมื่อคืนเราไปพักที่ซาปายังไม่เยอะขนาดนี้
ครับ ขึ้นไป สามล้อของเรานั้นน่าจะเอามาสามล้อถีบเมืองไทยนั้นน่าจะมาทำใหม่นะ เพราะว่า น่าเสียดายอ่ะ มันเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราเลย อันนี้สามล้อถีบข้างหน้า เขา save คนขับของเขานะครับ
<laughs> นี่ร้าน
ถ้ามีอะไรแบบปิ้นๆเมื่อกี้ดูนะครับนี่
เขาจะเป็นโต๊ะเล็กๆอย่างนี้นะคะ นี่
นี่
เขาจะไม่โต๊ะสูงๆเหมือนบ้านเรา
ครับ เมื่อกี้ยังเล่าค้างนะเขา save ชีวิตคนขับของเขาไว้นะครับ ของเวียดนาม เอาคนผู้โดยสารไว้ข้างหน้าเลย
ว้าว ถ้าเกิดอะไรผู้โดยสารรับเต็มๆค่ะ
ของคนไทยนะครับ <laughs> ผู้โดยสารอยู่ข้างหลัง โชเฟอร์นี่คนขับ
ร้านเขาจะเยอะมาก
รับผิดชอบเต็มที่นี่นะครับกำลังเลย
ตอนนี้บรรยากาศกำลังถ่ายน่าถ่ายมากเลย
กลางคืนก็บอกจะสวยมากนะครับ เมืองนี้ตอนกลางคืนมุมเล็กๆน้อยๆนะครับ36สายเป็นไงนี่ โหนั่งสงสัยจะร้อนมากนะครับต่อเสื้อต่อแสงกัน นี่นะวิถีชีวิตของเขา จ๊ะเอ๋
เสื้อสวย
เนี่ย
เสื้อสวยแต่ลงซื้อไม่ได้นะคะ <laughs> พอเรานั่ง
ถนน36สายที่เขาตั้งชื่อมาเนี่ยแต่ละสายเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นสายเสื้อผ้า1สาย สายต้นไม้1สาย สายเครื่องใช้1สาย สายตกแต่ง1สายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ทุกสายคือยังเท่าเดิม แต่ทุกสายจะขายสินค้าเหมือนกันทุกอันเลยแถวนี้ไม่แยกแล้วครับ นี่นะครับหมวก ยามอัสดงมาฟ้าบนี่ครับโอ้โหสปาครับรูปตีนเต็มๆครับนี่
อืม
เลยครับ
ถ้าเดินเมื่อยก็มาสปากันนะคะ
ครับมันก็ต้องมีรูปอย่างนี้
ไม่เห็นไม่ไก่ นี่ไก่ร้านนี้
อ๋อเอาไหว้
ไก่เต็มเลยค่ะ
เอา เห็นไก่แล้ว
หิวไก่ไก่เลยหิว
ไม่หิวแล้ว เรามาทำคอนเทนต์เนี่ยเข็มขัด ส่วนใหญ่นะข้างบนก็จะคงสภาพเดิมทั้งหมดเลยแล้วก็มาปรับเปลี่ยนแต่ข้างล่าง นะครับในข้างบนเขาจะคงสภาพเดิมหมด เนี่ยทุกอันเลยนะครับเนี่ยดู เขาจะคงสภาพเดิมทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนแต่ข้างล่าง อันนี้ก็เป็นศาลเจ้า
ก็ เอาเลย ดูที่ไก่ไม่ไก่ ไม่ทำไข่ไม่ทำเลย
อยากเร็วนะครับนั่งรถกอล์ฟแต่ของเรานี่อยากจะวินเทจ ได้บรรยากาศแบบดั้งเดิมต้องนั่งรถถีบเนี่ยนะครับ
ค่ะ เพราะเรานานๆมาทีเราต้องนั่งรถอย่างนี้ค่ะเพราะว่ามันจะได้ไปไม่เร็วมากเราจะได้เก็บบรรยากาศได้เยอะ
แหมพูดซ้ำอีกทีที่จะเหมือนเดิมไหม
ๆไม่ได้ละค่ะ
เมื่อกี้เห็นพูดจ้อยๆเลยนั่งแบบเหมือนเดิมวินเทจแล้วจะได้แบบอะไรเนี่ยเห็นไหม
ถ้าเรานั่งรถกอล์ฟเนี่ยมันก็จะแบบไวมากแล้วก็จะเก็บบรรยากาศไม่ได้เยอะแต่ถ้าเรานั่งสามล้อนะคะเราก็จะไปเรื่อยๆเราก็จะ เก็บวิวอะไรได้เยอะอะค่ะ
ใช่ใช่ครับนี่ครับเขาขับรถดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเขาเจอคนเขาก็จะพยายาม
ใครจะสวนก็สวนใครจะไปก็ไปไปแบบ
อ่า ครับ ครับ
ไม่ได้ไปทางเดียวกันนะคะ
อืม ครับ การนั่งเนี่ยลุ้นเนี่ยผู้โดยสารลุ้นนะฮะ ความสบายใจยกให้คนขับ
มันก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันนะคะเราอยู่บ้านเราเราก็ไม่ได้เจอสภาพบรรยากาศอย่างเงี้ย
การจราจรนั้นมั่วซั่วเลยนะครับดูนะครับโอ้โห
เราก็จะไปเขาก็จะมาโอ้
มันจริงๆโอ้โหมาแล้วนะครับโอ้โหมา
เสียวเสียวมากเสียว
โอ้ยคุ้มค่าครับคุ้มค่าครับ
แต่เป็นอะไรที่แปลกนะเขาขับอย่างนี้แต่ว่าอุบัติเหตุเขาไม่ค่อยมีนะคะ
เออไม่ค่อยมีเลย
ไม่เหมือนเมืองเราก็คือ อุบัติเหตุจะเยอะมากแต่นี่คือไม่เห็นมีจะเฉี่ยวจะชน
เออนะ มาตั้งกี่ครั้งไม่เคยมีเลยนะ อุบัติเหตุเวียดนามนี่ดูจะน้อยมาก
แล้วเขาก็จำกัดความเร็วว่าวิ่งไม่ให้เร็วอะค่ะ
ครับนี่
แค่ 80
ดูสภาพครับสภาพนี่ เห็นไหมเห็นไหม สาวสวยกับของใช้ สวัสดีสาวสวย เอ๊ะ มันหันไปเจอของเซ่นไหว้พอดีสาวสวยกับของเซ่นไหว้ครับ ไงต่อไงต่อ
เนี่ยนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เพราะว่า
นี่เราไปดูนะครับดู
ถ้าเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าหรือของอะไรเนี่ยเขาจะเดินกันเยอะ อันนี้ก็จะเป็นคนพื้นเมืองนะคะ
ผมว่า ถ้ามาเองเนี่ยสงสัยมันคงจะไม่รอดนะเพราะมันหลายสายมากเดี๋ยวไป ทุกอย่างทุกสายเนี่ยทะลุกันหมดแต่หากจะเดินวนวนเนี่ยต้องวนซ้ายก็คือซ้ายอย่างเดียวอย่าหันหลังกลับหลงเลยถ้าขวาต้องขวาอย่างเดียวแล้วเราจะไปเจอจุดเดิมครับ
มันเป็นวงกลมอะค่ะ
ดูนะครับเราขับเซฟขนาดไหนช้าขนาดคนเดินแซงได้นี่เยี่ยมมากเลยนะฮะ
<laughs> น้องหุ่นดีมาก
พอมาย่านตรงนี้นะครับย่านทองเหลืองหล่อผ้าเลยผม
นึกถึงอะไรที่กรุงเทพนะ
เสาชิงช้าเนี่ยเหมือนเลยนี่เสาชิงช้าเวียดนามนี่
แถวสามชิงช้า อันนั้นก็จีนเมื่อกี้นะพวก
อ่า
เส้นไหว้
36 สายไงเราก็ไม่รู้ว่าเส้นไหนขายอะไรเนี่ยเรามาดูนี่ตรงนี้สวยมาก
เครื่องเงินเป็นเครื่องเงิน
นี่ นี่ก็เครื่องทองเหลือง
อืม นี่อะไรเอ่ย
นี่ เป็ดย่างหรือเปล่าดูสิ
หมูกรอบเปล่า
นี่ดูเขาขายนะครับนี่
โอ้ยก็มีเงาะแล้วอะ
นี่ ดู เจ๊สงสัยจะหมด กลับแล้วเหรอ
อ่ะปิด จีนซอยค่ะ
จริงๆนะผมว่าบรรยากาศบ้านเขาเนี่ยแต่รถเขาใช้คุ้มมากเลยนะ
เขาเคยมีแต่เสียเราต้องซ่อมแต่ไหมเนี่ย
ไม่ซ่อมของไหนใช้บ่อยๆนี่โอ้โหจะดีมากเนี่ยพวกชอบเร็วต้องไปก่อน
<laughs> บ้านเราแทบไม่ใช้แตร เห็นไหมเราไป เส้นไหนก็จะเจอแต่ร้านกาแฟว่าที่นี่เขาชอบ
อืม
คนเวียดนามชอบกินกาแฟ
นี่ นี่ แหล่ง
แหล่งยาแบบ
นี่ครับแหล่งสมุนไพรเลยนะครับเนี่ย
กินแบบสมุนไพรยาจีนออกเลย
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยฮะ นี่กลิ่นยาจีนออกเลยเนี่ยนะดูกลิ่นยาจีน
จมูกโล่งเลยค่ะมาเส้นนี้
เหมือนที่ขายยาแหล่งขายยาจีนเนี่ยน่าจะแถวแถวเยาวราช เยาวราช
บาบีบาบี
นี่ร้านอาหารอร่อย โอ้มีสองฟากนะครับร้านฟากนี้เขาก็มี
นี่
นี่ เห็นสัญลักษณ์นี้เมื่อใดนะครับท่านจะสบายเท้าทันที เท้านะครับเท้าทางนั้นเต็มเต็ม
แถวนี้ก็เกี่ยวกับสปาเยอะ
นี่เกี่ยวกับสปานะครับ
36 สาย
นี่ก็มาอีกเส้นหนึ่งนะรู้สึกเส้นนี้ธงชาติจะเยอะมากเลย ธงเยอะมากเลยนะถ้าเป็นเมืองไทยก็สะพานเฉลิมวันชาติแหละ ร้านขายของเล่นแถวนี้เรานึกถึงอะไรร้านขายพวกนี้ สำเพ็งเยาวราชสำเพ็งอะไรของผมใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย ที่ขายเนี่ยวรจักรอะไรอย่างเงี้ย กลางคืนเนี่ยจะยิ่งคึกคืนนะ
ตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยที่เรานั่งรถอย่างเงี้ย
ร่ม
ร่มกำลังดี
ร่มเย็น
ถ่ายรูป
ดูนะครับ8 6 5 4 3 2 1มาแล้วนี่นะครับแยก จริงๆแล้วทุกแยกเขาที่เนี่ยแยกวัดใจทั้งนั้นเลยเอาครับมีแซงครับมีแซงครับนี่
จะถ่ายรูปคนสูบบุหรี่อีกหน่อยค่ะไม่ทันเมื่อกี้
ซึ่งเขาสูบเหมือนบ้องกัญชาเหมือนว่าเรานี่
บ้องเบลเลอร์เลยค่ะ
แต่เขาตรงนั้นเขาเป็นยาเส้นนะครับ นี่
นี่คือสภาพจราจรที่นี่นะคะณเวลานี้ที่ฮานอยนะคะณเวลานี้เราอยู่ที่ฮานอยนะคะ
ตอนนี้เราเพิ่งรู้นะว่ารถที่เรานั่งเนี่ย ทำไมถึงจะมีปีนเขาได้เราเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่เองว่าเขามีกระดิ่งอยู่ข้างหลังงงเงงงงเงงงงเงง ก็คลาสสิกไปอีกแบบแล้วครับ
เมื่อกี้เราติดไฟแดงด้วยนะคะเห็นไหมแน่เห็นกระดิ่ง
ได้ยินไหมครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเห็นไหม
เห็นไหม แต่รถคันนี้นะคะ
<laughs> บ๊ายบายครับเยี่ยมมาก
นี่คือสภาพจราจรที่นี่นะคะณเวลานี้ที่ฮานอยนะคะ โอ้
นี่ โอ้ เมืองฮานอยจริงๆก็ไม่ได้เล็กนะแต่เขาไม่อนุญาตให้รถใหญ่เข้ามา ดีอะสภาพเขาใช้ได้นะ ตกสายเป็นไงนี่ โอ้นั่งสงสัยจะร้อนมากนะครับถอดเสื้อถอดแขนกัน นี่ครับวิถีชีวิตของเขา นะครับเขา ไม่ กลางคืนแล้ว
ตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินนะคะวันนี้จะเป็นถนนคนเดินเขาก็จะกั้นไม่ให้รถเข้ามาค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไป ตรงนู้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ทะเลสาบคืนดาบมันเป็น
ทะเลสาบคืนดาบครับ
แล้วก็มีสะพานแดงไปถ่ายรูป
เออ เดี๋ยวเราลองดูกันนะว่าดูที่ตรงนั้นมีอะไรกันไปดูกันนะครับนี่บรรยากาศค่ำคืน เรามาตั้งแต่ร้อนเปรี้ยง
ครึ่งชั่วโมง
ไปครับ
ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ช่วยกันกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ